นะครับเดี๋ยวง่วงนอนนะครับ
ปาหลิงปาหลิงค่ะน่ารักปาหลิงเพชรบุรี
ขอบคุณครับ เริ่มยังไหว
201,000แล้วทุกค
อ่ะวันนี้มา
น
วันนี้เตรียมมาร้องกี่เพลง
ดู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 
นี่มันเป็นสนามเด็กเล่นที่บ้านเนี่ยวาคิน
<laughs>
แนะนำตัวให้เขารู้จักเราลูกใครครับ
มอนิเตอร์มันบัง
ลูกพ่อกับแม่ วาคิน วันนี้เตรียมเพลงมาร้อง กี่เพลง ร้องกี่เพลงครับ เล่นเงาตัวเองซะแล้วไหม ใครไม่พูดวาคิน วันนี้มาร้องกี่เพลงครับ
<laughs> ดูน้องอมยิ้ม
ขอสัก5 เพลงได้ไหมแฟนๆเรียกร้อง
อูอีอา <laughs> อูอีอา
เป็นนักร้องที่เดาใจคาดเดาได้ยากมากแต่แน่นอนวันนี้มีเพลงมาฝากกันด้วยเห็นตัวเล็กแบบนี้ไม่ใช่เล็กธรรมดานะฮะ เล็กพริกขี้หนูนะฮะ ใช่ไหม
นี่ เล่นเงาซะแล้ว
ผมจะเสิร์ฟด้วยอ้าวชุบเฮ้เฮ้ จริงๆเลยนะ
ตัวแค่เนี้ย จะรออะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อยากจะพี่ขี้หนู
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวถือไว้ถือเลยถือเลยรับเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาใส่กระเป๋านะ
ขอบคุณนะ มีห้ามใส่กระเป๋าด้วย ถือไว้ให้แล้ว ถือ ใส่กระเป๋า
เราข้ามถนนค่ะอ๋อค่ะ
ใส่กระเป๋าก่อน
<laughs>
มีกระเป๋าไหมเนี่ย อ้าวไม่ใช่กระเป๋า
เอาให้ถูกกระเป๋าหัวหน้า
อันนี้มันเป้ากางเกง อย่างนี้อย่างนี้ มันก็เขินเลย เอาตังเอาล่วงหมดเลย เก็บมันให้หลานอีกนะเดี๋ยวเก็บมาให้นะ
เอาใส่กระเป๋า
อยากรักแฟนคนนี้คู่ไทย เมื่อนั้นไม่คิดเธอเพียงใคร ช่วยส่งแรงใจให้มาเป็นทุนอยากขอบคุณแม่แล้วคุณพันครั้ง บอกดังว่าผมอยากขอบคุณที่ดูแลเมตตาการุณอยากขอบคุณที่รักผู้ชายคนนี้
พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานครับกุ้งสุธิราชวงศ์เทวา
มีไหมใครเทียบเทียมเธอได้
มาค่ะอาร์เซอร์ไพรส์มาค่ะ
มีคนไปห่างไป
อาร์เซอร์ไพรส์มาทุกงานค่ะ
ขอตอบแทนรักและไมตรี
ไลฟ์สดช่วงลิเกไหมไม่ได้ไลฟ์นะคะ
เป็นแค่ช่อดอกไม้
แต่ว่าเดี๋ยวพี่กุ้งอ่ะเขาจะไลฟ์แต่งหน้าเราก็ฟังเสียงลิเกเอา <laughs> ให้เดาว่าลิเกเล่นเรื่องอะไร
ปันรักไปไกล เพียงแก้วตายังรัก ใจ เพราะแค่คนบนโลก
ให้เดาว่าลิเกเล่นเรื่องอะไรนะคะวันนี้
หากเธอไปหัวใจคงพัง อยากขอบคุณแม่ทุกพันครั้ง บอกดังๆว่าผมอยากขอบคุณที่ดูแลเมตตากัน อยากขอบคุณที่รักผู้ชายคนนี้อยากขอบคุณแม่นะ
โอ้ย
บอกดังๆว่าผมอยากขอบคุณที่ดูแลเมตตากัน อยากขอบคุณที่รักผู้ชายคนนี้
จอสีหวานแหววมากเลยอ่ะ
รักกุ้งสุธิราชรักป้าวงเทวานขอเสียงหน่อย
จอน่ารักมากเลยอ่ะ
สุดยอด
ไม่มีย้อนหลังด้วยค่ะทุกคน
ฝันรักไปไกล
ใครๆก็รักเขาใช่ค่ะ